สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมเรื่องราวข่าวสารตลาดทองกับสถานีทองคำในเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ขออนุญาตเกริ่นก่อนเข้าเรื่องนิดนึงนะครับ วันนี้ไม่มีประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญ เช้านี้ตลาด เปิดตลาดปุ๊บทิ้งตึ้ง คือเหวี่ยงบ้านแตกแต่เช้าแล้วไล่กลับขึ้นมา ในขณะนี้ เอ้าขึ้นมาเร็วแล้ว เจ็ดโมงครึ่งเอง ราคาวิ่งขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ สองพันเจ็ดร้อย ไฮสุดเลยนะ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ตอนนี้ถอยลงมาอยู่ สองพันเจ็ดร้อยสิบสาม ยังไงดี มันจะถอยลึกหรือเปล่า หรือว่าถอยกลับมาสะสมพลังขึ้นใหม่ สถานการณ์ในตอนนี้เข้าเรื่องเลยดีกว่า ไหนมาดูซิว่า พอดีต้องขออภัยด้วยนะครับ ในวันวันศุกร์ ผมอาหารเป็นพิษนะครับ ถ้าร่างกายไม่พร้อมเนี่ย สมองมันเป็นไปไม่ได้ ที่จะมานั่งคุยเรื่องเงินเงินทองทองนะครับ ถ้าร่างกายไม่พร้อม เอาไม่ต้องคนปกติก็ได้พี่ ร่างกายไม่พร้อมเนี่ย นั่งเทรดนะ เสียเงินแน่นอนนะครับ อย่างนี้ไม่ทำนะครับ ยิ่งมาพูดด้วย มาดูซิว่า ทางขอขอบคุณทาง เอ็น จี จี Trade นะครับ ผู้ให้บริการการซื้อขายทองคำแท่ง เก้าหกห้า และ เก้าสี่ ตัวเปอร์เซ็นต์ ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ เราสามารถซื้อขายจะเป็นตอนเช้าหรือตอนที่สมาคมปิดไปแล้วนะครับ ไปในช่วงหัวค่ำกลางคืนเนี่ยเราสามารถซื้อขายได้ผ่านทางออนไลน์นะครับ มีโปรแกรมการออมทองด้วยนะครับ เผื่อว่าใครต้องการจะอยากจะฝากเงินนะ แต่ว่าจะเอาเงินไปซื้อทองทีละ ห้าบาท สิบบาท กิโล สองกิโล มันก็เยอะไป ก็ค่อยๆสะสมทีละเล็กทีละน้อยได้ สามารถติดต่อผ่านทางเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะครับ เอาเรื่องเรานิดนึง กองทุน เอส พี ดี อาร์ โอ้โห ก่อนหน้าเนี่ยเขาซื้อมาตลอดเลยนะครับ ตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายน มีขายออกบ้างเล็กน้อย ด้วยความมันเช้าวันนี้ผมจะพูดช้าๆแล้วกันนะครับ มีขายมานิดนึงพี่ แล้วก็ไล่ซื้อเก็บกลับมา ประเด็นคือตั้งแต่เขาตีกันวันไหนนะ สิบเก้า ใช่ไหมเนี่ย สิบเก้า วันเนี่ย ซื้อ ยูเครนยิงเข้าไปในพื้นที่รัสเซียนะครับ ลึกขึ้นนะพูดง่ายๆ โดยใช้อาวุธของสหรัฐนะครับ ยิงป้างเข้าไป วันพุธก็ยิงซ้ำเข้าไป Storm Shadow ของอังกฤษนะครับ ประเด็นเลยคือหลังจากวันพฤหัส ทางยูเครนมีการตอบโต้กลับนะครับ โดยขีปนาวุธอะไรนะ โอเลชนิกนะครับ ยิงตั้มเข้าไปให้ แต่ไม่ได้ติดหัวรบนิวเคลียร์นะ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ประเด็นคือกองทุนหลังจากนั้น ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายอะไรนะเนี่ยนะครับ คงทองเท่าเดิม เอ๊ะ เหมือนพี่รู้อะไรหรือเปล่า กองทุน เอส พี ดี อาร์ ถือครองในวันศุกร์นะครับ แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้าเจ็ด ตัน ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายไม่ได้เพิ่มอะไรเลยนะครับ หรืออาจจะซื้อขายก็ได้นะ แต่ว่าอย่างสมมติว่าซื้อมา สอง ตันขายคืน สอง ตันก็เท่าเดิม ไม่ได้ทำอะไร อันนี้เล่าให้ฟังนะพี่ เพราะว่าการที่เขาซื้อขายมันจะต้องแจ้งแบบที่พี่เห็นแบบนี้เนี่ยหน้าตาอย่างนี้เลย แต่ถ้าหากว่าทำการ swap จากหลังบ้านธนาคารต่อธนาคารเนี่ยโอ้อันนี้ไม่ต้องแจ้งนะ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้เล่าให้ฟังนะครับ ในเดือนพฤศจิกายนทั้งเดือนนี้ขายไปแล้ว net deposit ขายนะครับ สิบสามจุดแปดสอง ตันครับ ตั้งแต่มกราเลยจนถึงเมื่อเช้าเนี่ย เน็ตขายแล้วตั้งแต่ทั้งปีเนี่ย เดี๋ยวก็ปรับเพิ่มขึ้นมาซื้อเป็นร้อยกว่าตันก็ขายจนติดลบ กระหน่ำเลย ตอนนี้ขายนะครับ ขายสุทธินะครับ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ตัน เล่าข่าวอะไรให้ฟังดี เล่าเรื่องดีกว่า เช้าเกิน ข่าวแล้วธรรมดาแล้ว ตีกันขนาดนี้ไม่อยากรู้แล้วว่าหุ้นจะขึ้นหรือเปล่า ในดูเวลาขออนุญาตนะ อ่ะ เล่าอย่างนี้ หลังสงครามโลกครั้งที่สองมันต้นมา ทางยุโรปเนี่ยไม่เคยมีการตบตีกันรุนแรงขนาดยิงขีปนาวุธข้ามกันไปข้ามกันมา แบบเนี้ยไม่เคยเลย อันนี้คือมันเยอะมาก ทางยุโรปนะครับ ตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองนะ อย่านับตะวันออกกลางนะ อันนั้นก็ไม่เคยพักผ่อนเลย ยิงกันตลอดนะครับ ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยด้วย ประเด็นคือเมื่อวันหยุดที่ผ่านมาผมนั่งอ่านข่าว เมื่อรัสเซียเขาประกาศว่าในตอนนี้เป็นสงครามระดับโลกไปแล้วนะ คือแบบเขายกระดับขึ้นมาเลยนะครับ ถ้าจะย้อนไปในอดีตตั้งแต่ ไกลๆอ่ะ โอ้ยรัสเซียฆ่าคนยูเครนอดอาหารเลยเป็นล้านๆ อันนั้นก็จะไกลไป เอาเริ่มจากใกล้ๆนี่แหละ ว่าแล้วทำไม ทำไมยูเครนตอนนี้ถึงยิงขีปนาวุธของทางสหรัฐนะครับ ก็ในเมื่อ จะเปลี่ยนขั้วอำนาจ ทางการเมืองของทางสหรัฐใช่ไหมครับ ก็คุณ คุณโดนัลด์ทรัมป์ก็บอกว่าจะให้สงครามยุติภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อ้าว คุณโจไบเดน ท่านผู้ทรงอิทธิพลและยังมีอำนาจอยู่ จะหยุดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหรอ งั้นขอ ขอแย่ซะหน่อยแล้วกัน อนุมัติเลยครับ อ่ะ ยูเครน เดี๋ยวโอกาสที่จะจะสนับสนุนเองนี่อาจจะน้อยละ เพราะลุยเลย ยิงเลยครับ Attack Sim ของทางสหรัฐนะครับ ยิงขีปนาวุธ Attack Sim ของสหรัฐเข้าไปในวันอังคารที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ไม่หนำใจครับ วันที่วันพุธที่ ยี่สิบ ไปยิงซ้ำเข้าไปด้วย สครับนะครับ หรือทางอังกฤษเขาใช้ชื่อว่า Storm Shadow นะ ก็ยิงเป็นอาวุธพิสัยไกลจากทุกทีเนี่ย คือต้องเรียนอย่างนี้ก่อนว่า การที่ยิงเข้าไปในพื้นที่รัสเซียเนี่ยเขาจะจำกัดนะ โดเนส ลูฮาน อะไรพวกนี้นะครับ ไอ้ที่เคยโดนยึดเอาอย่างนี้ดีกว่า ว่ายิงได้เข้าไปเท่านี้ ไม่ได้ให้ไกลกว่านี้ ร้อยกว่ากิโล คราวนี้พอมันเป็น Attack Sim ขึ้นมา หรือเป็น Storm Shadow เนี่ย มาระดับ สามร้อย สองร้อย กว่า สามร้อย กิโล สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือในวันพุธที่ในวันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ รัสเซียมีการยิงขีปนาวุธ คือหลายหลายสำนักข่าวต่างประเทศนะเขาบอกว่าเป็นขีปนาวุธข้ามทวีปอะไรนี่ วันหยุดนี่มาฟังคุณวลาดิเมียร์ปูตินท่านออกมาพูดเองเลย เป็นเป็นขีปนาวุธรัศมีระยะกลางเท่านั้น โอ้โห นะครับ เป็นพิสัยกลางอ่ะนะครับ โอเลชนิกนะครับ ใช้ชื่อนี้นะครับ เป็นขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงอ่ะเขาเคลมเลยนะครับ อันนี้มีหลายประเทศเขาทำโพลออกมาเลยนะ ผมไปนั่งดูอยู่ทำการบ้านมาเล่าให้ฟัง คือความเร็วขนาดเหนือเสียงเนี่ยมันไม่มีอะไรป้องกันได้เลยนะ ในตอนนี้ คิดง่ายๆ ยิงเข้าอังกฤษนี้ภายใน สิบเก้า นาทีนะครับ โอเลชนิกเนี่ย ยิงเข้าเบลเยียมเนี่ยใช้เวลา สิบสี่ นาที หรือเยอรมัน สิบเอ็ด นาทีนะครับ เอาใกล้สุดเลย โปแลนด์เนี่ย แปด นาที ตึ้มถึงบ้านเลยนะ หลายคนเนี่ยอาจจะมองว่า โอ้โห ก๊อฟ รัสเซียเขามีหลายประเทศเขาก็มีนะน้อง เดี๋ยวก่อนทำการบ้านมาหรือยัง ไอ้ที่อื่นนะมีมีเท่าไหร่ พี่รู้ไหมว่าบนโลกใบนี้คนที่มีขีปนาวุธเยอะที่สุดเนี่ย และรุนแรงที่สุดเนี่ยคือรัสเซียนะครับ บอกก่อน มีเยอะขนาดไหนไหมพี่ ห้าพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ลูกนะ ใครจะบอกว่าแล้วมันอาจจะลูกเล็กลูกใหญ่ ลูกไหนก็เหมือนกันนะ ตายตุยนะตุยเหมือนกันนะบอกก่อนนะ ห้าพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ลูก สหรัฐอเมริกามีเป็นอันดับสอง มีเท่าไหร่รู้ไหมครับ ห้าพันสองร้อยยี่สิบสี่ ลูกครับพี่ เขาก็มีนะ อยากฟังอันดับสามไหมว่าห่างกันจากอันดับหนึ่งอันดับสองเท่าไหร่ อันดับสามก็จีนพี่ สี่ร้อยสิบ ลูกครับ ปาติโท ห้าพัน กว่า หักลบกบนี่ สี่ร้อยสิบ พี่ลองคิดดูเองแล้วกัน หลายประเทศใครก็จะไม่กลัว ถ้าอันดับสาม สี่ร้อยกว่า แล้วไอ้สี่ห้าหกที่เขามีแหละ ก็โคตรน้อยไงนะครับ โคตรน้อยนะครับ คือผมก็ไปทำการบ้านมาไปนั่งดูมาว่า เอาแล้ว เอาไอ้ไอ้มีน้อยสุดเนี่ย เอาเพิ่งไปช่วยเขาเลย การที่เหตุการณ์มันรุนแรงเพิ่มขึ้นนี่ ก็คือเกาหลีเขาส่งทหารไปเป็นหมื่นเลยนะครับ เข้าไปช่วยทางรัสเซียในตอนนี้ พอเกาหลีเหนือเข้ามาปุ๊บ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเลยก็ยกระดับอย่างที่พี่เห็นเลยครับ อันนี้นี่ผมสรุปข่าวมาเรียบร้อยแล้ว ประเด็นเลยคือแล้วยังไงอะก๊อฟเนี่ย หลายประเทศเขาก็มีนี่หว่าน้อง พี่รู้ไหมว่าเกาหลีเหนือมีเท่าไหร่ ไอ้ที่คนเขากลัวๆกันว่าเกาหลีเหนือก็มี สามสิบ ลูกนะ พี่ลองนึกภาพเลย ว่าเกาหลี เอ่อ เกาหลีมี สามสิบ ลูก รัสเซียมี ห้าพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ลูกเด้อ คิดเองเลยนะครับ ถ้าลบกันขึ้นมาละมันเลยนะ โอ้ยมันเลยพี่นะ ตายกันบานนะถ้างั้นนะ แต่ดูแล้วมันจะเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่า ฟังต่อไปก่อนนะ อันนี้เป็น เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับพี่ คือหัวรบรุนแรงของรัสเซียเนี่ย เขาเคยทำการทดลองเมื่อปี หนึ่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ชื่อซาบอมบ้าห้าร้อย ซาบอมบ้าห้าร้อย ห้าร้อยเนี่ยหมายถึงห้าร้อยเมกะตันนะหรือ พูดภาษาวิทยาศาสตร์เขาเรียกห้าร้อย ห้าแสนกิโลตันนะเออโอ้พระเจ้าช่วยนะ ยูเครนกับรัสเซียตอนนี้เขายิงกันมาตั้งแต่ปีไหนนะ สองพันยี่สิบสอง กุมภาสองพันยี่สิบสองจำได้เลยเดือนแห่งความรัก ตีกันเอาเดือนนี้ผมเลยจำง่ายกุมภานะครับสองพันยี่สิบสองคือโดยทางสหรัฐและ อี ยู เนี่ยตอนนั้นเขาได้มีการอายัดเงินของรัสเซียไปเท่าไหร่รู้ไหมครับ สามแสนล้านเหรียญสหรัฐครับโอ้โห ปีนี้ด้วยเอาปีนี้นะ อี ยู เนี่ยเขาได้โอนเงินไปให้ทางยูเครนนะครับเอาไปทำการรบอ่ะพี่ หนึ่งจุดห้า พันล้านยูโรนี่เป็นสิ่งที่รัสเซียเขาไม่ยอมเลยนะเขาเขาบอกแล้วนะใครไปแตะต้องเงินของเขานี่จะต้องได้รับผลตอบแทนจะต้องได้รับความเสียหายมากกว่าที่เขาสูญเสีย นะครับในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ เหมือนว่าทางรัสเซียเองก็น่าจะมีปัญหาด้านการเงินใช่ไหมครับแต่พระเจ้าช่วยฆ่าไม่ตาย ในเมื่อขายน้ำมันขายก๊าซให้กับทางยุโรป ท่อนอร์ทสตรีมก็โดนระเบิดแต่ไม่รู้ด้วยนะว่าใครเป็นคนระเบิดคือส่งไปไม่ได้พูดง่ายๆเขาก็หันเหมาตกลงมาเป็นพันธมิตรกับจีนลงนามสัญญาขายน้ำมันขาย ขายน้ำมันนะครับให้กับทางจีนแล้วก็อินเดีย ในราคา haircut เลยนะคือครึ่งหนึ่งเลยคือแบบลดเยอะด้วย พวกนั้นเขาก็ซื้อครับ อย่างอินเดียเนี่ยซื้อซื้อถูกไปขายยุโรป มีปัญหากันมากก็ซื้อ ซื้อจากรัสเซียเลยไปขายยุโรป แพงกว่า สองสาม เท่านะครับแพงเท่าเท่ากับที่อเมริกาขายให้ให้กับยุโรปนะครับ นั่นแหละเหมือนกันครับ ประเด็นเลยคือแม้รัสเซียนะครับเขาจะโดนเขาเรียกอะไรนะ secondary sanction คว่ำบาตรอ่ะเออพูดง่ายๆเลย โดนคว่ำบาตรเนี่ยฆ่าก็ไม่ตายนะเพราะการที่ขายน้ำมันให้กับทางรัสเซียเออขายน้ำมันจากรัสเซียนะให้จีนกับอินเดียเนี่ยรายได้ในช่วงเดียวกันหายไปเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เอง โอ้โหกลับ ได้เงินกลับมาอีกแล้วนะครับ อันนี้เป็นเป็นเรื่องสรุปแล้วกันพี่เป็นความเห็นส่วนตัวผมนะครับผมว่าการใช้นิวเคลียร์เป็นความเห็นส่วนตัวก่อนนะออกตัวก่อนผมว่าอาจจะยังไม่น่าใช้ อ้าวแล้วมันตีกันอย่างนี้หมายความว่าไงอะก๊อฟ ลองคิดตามกันดูนะว่า แล้ว ในเมื่อเขาจะเปลี่ยนขั้วอำนาจอะก๊อฟแล้วมันจะตีกันทำไมอะ ตีกันเพื่อแย่งพื้นที่เจรจาไง ใครมีอำนาจการต่อรองมากกว่า ถ้าหากปล่อยให้รัสเซียมันตีกันอยู่อย่างเดียวเวลาขึ้นโต๊ะเจรจาเดี๋ยวจะเอาอันนู้นเดี๋ยวจะเอาพื้นที่นั่นพื้นที่นี้อะไรเงี้ยนึกออกไหมครับเขาก็แสดงแสนยานุภาพว่าเฮ้ยไม่กลัวนะเว้ยเหมือนกัน เวลาเจรจาจะได้แบบมีข้อได้เปรียบไงจบแล้วเรื่องเรามีแค่นี้ มันเช้าไงพี่ อ่ะ มา ยกตัวอย่าง ในสมาคมค้าทองนะครับ ในวันศุกร์ โอ้โห สิบสี่ ครั้งเลยเหรอ ทองคำเปิดจากสมาคมนะครับ สี่หมื่นสี่พัน อันนี้ขออนุญาตเรียนก่อน พี่ๆจำไว้เลยนะ ถ้าราคามันจะหล่นลงไปเทสระดับ สี่หมื่นสองพันสองร้อย สามร้อย ใช่ไหมครับ ไม่หลุด เพราะมันเป็นจุด break even แล้วมันขึ้นมาได้ เป้าที่เขาขึ้นเนี่ย รอดูเลยพี่ ไม่นานหรอก เดี๋ยวมันก็วิ่งกลับแล้ว สี่หมื่นสี่พัน เนี่ย ตอนนี้เราเจอแล้ว แล้วเขาก็วิ่งขึ้นไปใช้ราคาปิดตอน ห้าโมง สี่หมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ วันเสาร์ก็เช่นกัน สี่หมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ รับซื้อคืน สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ มาดูต่อนะครับ Gold Spot ในวันศุกร์ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ กว่า อันนี้ไม่ได้ซื้อ ซื้อถูกกว่านี้ และขายประมาณนี้แหละ เจ็ดแปดเจ็ดเก้า แล้วซื้อใหม่ทีโคตรแพงเลย แปดสิบ กว่าเลย พี่ๆหลายคนก็ซื้อไม่ใช่แค่ผม แต่อย่าเพิ่งดีใจไป เพราะเช้านี้มันเดือดมาก อ่ะ มาดูต่อนะ เนี่ยก็เขาปิดวันศุกร์เนี่ย สองพันเจ็ดร้อยห้า ใช้ราคาตลาดในวันเสาร์คือ สองพันเจ็ดร้อยสิบสี่ สิบห้า เหรียญ เช้านี้เล่าเลยแล้วกัน วิ่งขึ้นไปถึง สองพันเจ็ดร้อย เอ้ย ไม่ใช่ เปิดตลาดทิ้งก่อน ทิ้งแบบตึ้มเป็นไส้เลยนะครับ ผมทำให้ดูแล้ว ทิ้งแล้วก็สะบัดขึ้นมาถึง สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เหรียญ ตอนนี้ขึ้นที่อยู่บริเวณ สองพันเจ็ดร้อยสิบสาม คาดว่า อาจจะเปิดราคานี้แหละ ก็มันกลับมาที่เดิมเนาะ ประเด็นคือตัวแปรคือพี่เขา ค่าเงินบาท ในวันศุกร์ สามสิบสี่จุดเจ็ดห้า ใช้ราคาปิด สามสิบสี่จุดห้าแปด บาทเริ่มแข็ง วันเสาร์ สามสิบสี่จุดสี่เจ็ด ทองในตอนนี้มันอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน กว่าเนี่ย มันจะ break even ขึ้นไปเกิน อะไรอะ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบ นี่คือ นี่คือ high ที่ผมเห็น แต่มีพี่บางคนเล่าให้ผมฟังว่าเขาว่ามีราคาที่สูงกว่านั้นด้วยติด โอ้ ไม่รู้ไปซื้อตอนไหนนะ ไอ้หกร้อยกว่าเนี่ย ไม่เห็นเหมือนกันไง ประเด็นคือแล้วเช้าเนี้ยเป็นความเห็นส่วนตัวแล้วกันพี่ ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงนะ ก็น่าจะเปิดราคานี้แหละ สี่หมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ อยู่ที่ค่าเงินบาท แต่ประเด็นคือเช้าเนี้ยมันเหวี่ยงโคตรบ้านแตกเลยไปดูไหม ทำให้ดู อ๋อ คืนนี้ไม่มีประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับ ฉะนั้นมันเหวี่ยงไปแล้วนะครับ ทำใจไว้เลยนะครับ อันนี้เป็น Dollar Index สิ่งที่เราเห็นคือทำการวัด Fibonacci แบบ Projection หรือ Expand อยากจะรู้ อยากจะรู้ว่าขึ้นแล้วก็พักแล้วก็ขึ้นต่อวิ่งหาเป้า หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเก้าสี่ หรือเป้า หนึ่งร้อยแปด เราอะพี่ ถ้าเกิน หนึ่งร้อยหกอะพี่เจอไปหมดแล้วนะครับ ผมเรียนพี่ก่อน ประเด็นคือเนี่ยก๊อฟมันชน หนึ่งร้อยแปด แล้วน้องแล้วมันเริ่มถอยอย่างเงี้ยยังไงเนี่ย ตอนนี้อยู่ หนึ่งร้อยหก นะครับ ประเด็นเลยคือ ประเด็นเลยคือมีแนวรับ หนึ่งร้อยหกจุดหนึ่งห้า ถ้าปรับตัวลงเนี่ยแดงๆเนี่ยที่พี่เห็นเนี่ยเขาเรียกว่าดอลลาร์อ่อนค่า ดอลลาร์อ่อนค่าจะดีต่อ spot เพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าการปรับตัวขึ้นแล้วถอยแล้วขึ้นต่อชุดนี้ หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปด เบรกไม่ได้ พี่จำเรื่องนี้ไว้เลยนะครับเพราะพูดเหมือนกันตอนหนึ่งร้อยหกเลยนะ ถ้าจะหลุดต้องหลุดนะพี่ เพราะถ้าเกิดมันปรับตัวไปได้ต่อเนี่ย เขาเรียกว่าดอลลาร์จะแข็งค่า ดอลลาร์แข็งค่าเนี่ยจะส่งผลลบต่อทองนะครับ มันจะมีอยู่แค่ไม่กี่กรณี ถ้าเกิดดอลลาร์แข็งแล้วทองมันจะขึ้นด้วยสงคราม เหมือนตอนเนี้ย ดอลแข็งทองก็ขึ้น ดอลอ่อนทองก็ขึ้น พอคุณโดนัลด์ทรัมป์มาบอกจะยุติสงครามดอลแข็ง นี่คือปกตินะครับ ทองนี่ลูดเลยนะ เนี่ยวิ่งขึ้นก็ลบไปเรื่อย พอเริ่มจะมีตีกันตบตีกันใหม่อีกครั้งละผัวเมียเริ่มพูดจาไม่เข้าเบ้าเข้าหู ยูเครนกับรัสเซียนะ โอ้โห เขาอยู่กันมานานแล้วพี่เอ้ยนะครับ คนยูเครนก็พูดภาษารัสเซียแทบทั้งนั้น แต่บอกก่อนนะ ผมไม่ได้ติ่งรัสเซียไม่ได้ติ่งยูเครนไม่เกี่ยวนะ ผมมาเล่าข่าวให้ฟัง เพราะถ้าหากจะย้อนความไปมันก็โอ้โห เป็นกี่สิบกี่ร้อยปีแล้วพี่เอ้ยนั่นนะ ถ้าลากกันตั้งแต่ตอนนั้นมา มันก็คุยกันไม่จบแล้วถ้างั้นนะ เอาเนี่ยตอนเนี้ยทำไมถึงเกิดขึ้น ไปหาคำตอบกันเองเลยนะ ไม่รู้ ผมมารู้แต่พูดแล้วมันจะเป็นการเข้าข้างไง ประเด็นคืออ้าว ค่าเงินบาทครับโอ้ยแข็งแล้วเนี่ย เท่าไหร่เนี่ย สามสิบสี่จุดสามเจ็ด เลยเหรอ โอ้ เปิดมายังไงล่ะคราวนี้ ถ้าบาทแข็งเนี่ย มันจะส่งผลลบนะครับ เรียนก่อน ปรับตัวขึ้นแล้วก็ถอยแล้วก็ขึ้นแล้วก็ถอยแล้วก็ขึ้นต่อทำการวัดฟิโบนัชชีแบบ retracement วัดหาเป้าขึ้นในเมื่อเบรก สามสิบสี่ บาทแล้ว จากแนวต้านสำคัญมันจะกลายเป็นรับสำคัญแล้วนะครับตรงนี้ ฉะนั้นขึ้นมาโซน สามสิบห้า บาทแล้วไม่ผ่านแล้วถอย เป็นขึ้นแล้วถอยแล้วขึ้นแล้วถอยแล้วขึ้นแล้วถอย เป็นเรื่องปกติของ uptrend เป็นความเห็นส่วนตัวผมผมมองว่าถ้าไม่หลุด สามสิบสี่ บาท ถือว่าส่งผลดีต่อราคาทองคำแท่ง แต่ถ้าเช้านี้เนี่ยมีผลอยู่แล้วนะ สามสิบสี่ สามสิบ กว่าตังค์นี่มันเป็นไปไม่ได้นะ ถ้าเปิดมาราคานี้จริงนี่ ราคาทองคำแท่งต้องยุบนะ โอ้โห ยุบ ยุบเลยนะ ถ้าเงี้ย ไม่รู้แล้ว อยู่ที่บาทอะพี่นะครับ แต่ถ้าบาทเช้านี้ อันนี้มันเช้าไปเนี่ย ตอนเนี้ยนะครับ มันอาจจะไม่ปกติก็ได้ อันเนี้ย จากที่เคยเห็นนะครับ แต่ถ้าหากว่าถอยแล้วมาเปิดแถวนี้จริง ทองคำแท่งต้องราคาต้องต้องย่อนะ โอ้โห แล้วเป็นกี่ตังค์วะเนี่ย เป็นสิบยี่สิบตังค์นี่ลงเป็นร้อยเลยนะทางนั้นนะ อ่ะ เดี๋ยวว่ากัน มันอยู่ที่ spot ด้วย ไม่ได้อยู่ที่ค่าเงินบาทอย่างเดียวนะครับ ถ้าแล้วถ้าค่าเงินบาทก็มันมีโอกาสจะกลับขึ้นต่อไหม มีครับ มีโอกาสขึ้นไปสูงเลยนะครับ อยู่ที่เบรกสามสิบห้าเมื่อไหร่ เงื่อนไขข้อแรกคือต้องไม่หลุดสามสิบสี่บาท เงื่อนไขข้อที่สองคือยืนสามสิบห้าไปได้ยันสามหก สามเจ็ดนู่นสำหรับค่าเงินบาท เล่าเรื่องทองคำแท่งให้นิดนึงครับกลัวพูดนานไปหน่อย ประเด็นเลยคือทองคำแท่งอ่ะในเมื่อโหนี่มันปิดสวยแล้วพี่ สี่หมื่นสี่พัน เนี่ยมีไม่รู้จะบอกอะไรแล้วพี่เจอไปหมดแล้วนะครับ อันเนี้ยไม่มีเจตนาเคลมพี่ย้อนคลิปย้อนหลังของผมเลยพี่ไล่ดูได้เลยนะผมพูดชัดเจนครับเป็นคนชัดเจนครับ จะเรียนก่อนว่าราคาทองคำแท่งนี้เมื่อมันถึงเป้าแล้ว สี่หมื่นสี่พัน เนี่ย ถ้าเช้านี้บาทบาทมันแข็งเนี่ยถ้ามันจะย่อมันจะยุบมันจะอะไรไม่รู้อะจริงๆนะ ถ้าไม่หลุด สี่หมื่นสี่พัน โอ้ยพูดงี้ไม่ดีมันชัดไป มันมันดูฟันธงเกิน ถ้าเกิดจะยุบจะย่อจะอะไรไม่รู้อะแล้วตั้งหลักเหนือ สี่หมื่นสี่พัน ได้ target สี่หมื่นห้าพัน target สี่หมื่นห้าพัน ครับ อยู่ที่อยู่ที่อะไรรู้ไหมฮะ อยู่ที่รัสเซียเนี่ยเขาจะโจมตีกลับมาแบบไหนตกลงจะเจรจาได้หรือเปล่ามันไม่มีเรื่องอะไรที่เจรจากันไม่ได้ถ้าคนมันจะเจรจานะ บนโลกใบเนี่ย มันคุยกันได้ทั้งนั้นนะครับพี่ฉะนั้นแล้วนี่เป็นเรื่องความเป็นความตายออกมาเช้านั่งดูข่าวเห็น ทางตะวันออกกลางไม่น้อยหน้านะก็เพิ่งตีกันวันอาทิตย์นี่เองตึกแปดชั้นถล่มอะไรนู่นนะครับอิสราเอลโจมตีอะไรนั่นนะ มีนะโอ้โหไม่พักเลยนะ เอาเข้าเรื่องเราดีกว่า อันนี้เป็น เอ็กซ์ เอ ยู ใน time frame สี่ชั่วโมง เล่าให้ฟังอันนี้ยกตัวอย่างให้ในผมน่าจะทำอันนี้เป็นอันสุดท้าย ข่าวเราก็รู้แล้วว่าเฮ้ยข่าวนี้มันบวกทองนะ และกราฟอ่ะ คือข่าวมันคงไม่มีใครมาบอกเราหรอกเฮ้ยก๊อฟเดี๋ยวเขาจะมีการยิงขีปนาวุธนะน้องโถ่ไอ้ก๊อฟมันเป็นใครใครก็จะมาบอกขนาดนั้นฉะนั้นข่าวมันก็รู้แทบจะพร้อมกันทั่วโลกแหละพี่เพียงแต่ว่าคนที่รู้ข่าวเร็วกว่าเนี่ยส่วนมากมันจะเป็นคนข้างในที่รู้ insight หรือเป็นคนที่มีเป็นคนต้องทำงานอ่ะเออต้องไป ยิงขีปนาวุธหรืออะไรพวกนี้พวกนั้นก็จะรู้ก่อนอยู่แล้ว ประเด็นคือแล้วถ้าเกิดเราไม่ได้รู้ข่าวเร็วขนาดนั้นนะก็กราฟเนี่ย กราฟเนี่ย กราฟจะเป็นตัวบอกเลยอ่ะเล่าเลยแล้วกันไม่เสียเวลาดูนะพี่นะ ถ้าตรงนี้เป็น x ลงมาเป็น a เป็น b เป็น c จำได้ไหมครับ การที่ขึ้นมาแถวเนี้ย เราจะยอมติดซื้อกันดีกว่าโซน สองพันห้าร้อยสามสิบ สี่สิบ จำได้ไหมครับไม่มีเจตนาเคลมนะคุยกันก่อนนะ เผื่อใครว่าเพิ่งเข้ามาฟังแหมก๊อฟมันผ่านมาแล้วเองก็พูดได้เด็กก็ลองไปดูคลิปก่อนดิ คุยกันมาตั้งแต่ข้างล่างแล้วนะครับไม่ว่างขนาดมานั่งเห็นไหมครับพี่อย่างที่ผมบอกนะครับมันต้องไปอีนู่นอีนี่อะไรเงี้ย เดี๋ยวผมคุยกับพี่เสร็จผมก็ลงไปทำกับข้าวเลี้ยงลูกผมแล้วลูกผมเล็กนะครับไม่มานั่งเปรียบเทียบหรอกเสียเวลา ความสุขมีเยอะแยะนะ ดูต่อนะ ในเมื่อเขาเบรกผ่านอีเวนต์ชุดนี้มาได้โพะขึ้นมาปุ๊บต้านถัดไปคือโทนไหม สองพันหกร้อยสามสิบสาม เนี่ยนะพี่ ผ่านไม่ผ่านผ่านไม่ผ่านเนี่ย แต่การที่เขาเบรกยืนเหนือขึ้นมาแล้วเนี่ยเท่านี้เป็นหนึ่งหรือ A สองหรือ B ผมว่าทั้งชุดเนี้ยน่าจะเป็นเวฟสามหรือขา C อันใดอันหนึ่ง ผมว่ามันขึ้นไม่เลิกนะ ตอนนี้เขาสูงกว่า สองพันหกร้อยสามสิบสาม แล้ว เราก็รอดูว่าสูงกว่า สองพันหกร้อยหกสิบสาม หรือเปล่า ถ้าผ่านได้ เรามีโอกาสเจอกันแถวนี้ สองพันเจ็ดร้อยสิบหก พี่เจอไปแล้วครับ ปิดตลาดวันศุกร์ สองพันเจ็ดร้อยสิบสี่ สิบห้า เนี่ย ชนกลางคืนนะ แล้วถอย ถอยขายออก ซื้อกลับ เนี่ยมาปิดราคานี้ยังไม่ได้ออก เช้านี้ก็ยังไม่ได้ออก นี่ก็ลุ้นเหมือนกันนะ โอ้โห ยังไงวะเนี่ย เช้ามามันเล่นตั้งแต่ตลาดเปิดเนาะ ประเด็นพูดจริงๆพูดภาพเดียวนี้จบเลยนะ แล้วถ้าเกิดเบรก สองพันเจ็ดร้อยสิบหก มันยืนขึ้นมาได้แล้วก็ใครก็ไม่รู้มันตีกันเพิ่มอ่ะ นี่ไง วงกลมนี่ไง พูดตั้งแต่วันพฤหัสแล้ว เนี่ย ผมมองเป้านี่แล้วพี่ ผ่านหรือไม่ผ่านอยู่ที่ไอ้นี่ จริง ถ้าไม่ผ่านโซน สองพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด เดี๋ยวมันทิ้งเลยนะ รู้ได้ไงก็ เออ ถ้าข้างบนความสูง สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นี่เป็น นี่เป็นความสูงสุดใช่ไหม ถอยลงมาเนี่ย A B C อันนี้อาจจะเป็นแค่ A เด้งขึ้นมาแล้วชุดอาจจะเป็น B ถ้าเป็น B จริงนี่ลงยับเยินเลยนะ คำถามคือแล้วถ้าเกิดมันไม่ใช่อะ แล้วเกิดมันเบรก สองพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ล่ะ New High โคตร New High เลย ไปเรื่อยๆเลย จุดนี้นะครับ อ่า ในเมื่อเนี้ยเป็นภาพในวัน วันก่อนก็หยุดอ่ะ ผมไม่สบายพี่ ผมไม่สบายผมจะไม่มานั่งทำนะ ว่าแบบ เออ ผมขอโทษด้วยครับ ไม่พร้อมเนี่ย ไม่มีนะครับ ถ้าร่างกายไม่พร้อมสมองมันไม่มีทางได้ครับพี่ เล่นเดี๋ยวตายนะ เงินเยอะด้วยนะ ไอ้พวกเนี้ย อ่ะ มาดูต่อ อันนี้เป็น เอ็กซ์ เอ ยู แท่งละ หนึ่งนาที นี่เช้านี้ แท่งละนาทีพี่ไล่เลยครับ เนี่ยเปิดตลาดจาก สองพันเจ็ดร้อยสิบห้า นี่พอก็ลงมานี่ สองพันหกร้อยเก้าสิบ คือใครตั้งสต็อปไว้นี่โดนหมดนะ ทุกทีผมตั้งนะเนี่ย อันนี้ไม่ตั้ง คือมั่นใจมากเลย ตีกันขนาดนี้ ไม่เจรจาก็ไม่ลงแล้ววะ เอาจริง ต้องเจรจา แล้วใครมีอำนาจเจรจาคุณโดนัลด์ทรัมป์นู่น ยี่สิบ มกรานะครับ เท่านั้นถึงจะได้อำนาจ ตอนนี้ยังอำนาจอยู่ที่คุณโจไบเดนนะครับ วางงานวางยาไว้ขนาดนี้ จะหยุดเหรอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไหนทดสอบความสามารถหน่อย ยิงเลยยูเครนเรียบร้อยเลยครับ ขึ้นเลยครับ แต่เช้านี้อันนี้แปลกละ จาก สองพันเจ็ดร้อยสิบห้า วิ่งลงมา สองพันหกร้อยเก้าสิบ นี่แท่งละ หนึ่ง นาทีนะ หนึ่ง นาทีนะครับ ไม่มีกระตุกไม่มีค้างนะ ถอยยาวๆแล้วสะบัดเลย สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ในขณะนี้นะครับ ตอนนี้ เจ็ดโมงครึ่งกว่าเองนะพี่ นิดเดียวเองเนี่ย สองพันเจ็ดร้อยสิบสาม ทำมาให้ดู พี่เห็นไอ้ไส้นี้ไหม สองพันเจ็ดร้อยห้า เนี่ย ลง <coughs> แล้วเด้ง แล้วยื้อ แล้วสะบัด ฉะนั้น สองพันเจ็ดร้อยห้า เนี่ย ยุบยังไงก็ได้อย่าหลุด เพราะถ้าหลุดไม่ดี โอกาสลงต่อสูงมาก มีแค่นั้น ประเด็นคือเนี่ยเขาขึ้นมาถึง สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ กว่าแล้วเนี่ย ดันถอยลงมาต่ำกว่า สองพันเจ็ดร้อยสิบห้า เนี่ย น่าคิดนะ เอ๊ะ จะหลุดหรือเปล่าวะเนี่ย หลุดก็ต้องดูว่าเจรจาหรือเปล่า ถ้าไม่เจรจาก็ดูทางเทคนิคมาดูดีกว่า ทำให้ดูนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งนาทีนะครับ อันนี้ก็หนึ่งวันเลยครับ นี่ <coughs> จากความสูง สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ X ถอยลงมาเป็น A เด้ง B ถอยลงมาชุดนี้ทั้งชุดเนี่ย อาจจะจบก็ได้นะ สองพันห้าร้อยสามสิบ กว่าเนี่ย ถ้าแถวนี้เด้งขึ้นต้องเด้งเลย เพราะถ้าแถวเนี้ยไม่จบ โอกาสเราจะเจอ สองพันสี่ร้อย สูงมาก แต่ส่วนตัวมองว่าถ้าจะจบแถวนี้ มันจะมีเงื่อนไขในการดูไม่เยอะ สอนให้ ดูนะพี่ พี่เห็นแท่งเนื้อเทียนมันสั้น ไส้เทียนมันยาว ไม่เน้นสีนะ สีไหนก็ได้ ผมเห็นพี่บางท่านถามผม อยู่ว่าคุณก๊อฟมันต้องเลือกสีไหม ไม่ แมวจับหนูได้สีอะไรก็ได้พี่นะครับ อยู่ที่อยู่ให้มันถูกที่ พี่เห็นไหมว่าไอ้ชุด hammer เนี่ย เนื้อเทียนมันสั้นใช่ไหมครับ ไส้เทียนมันยาวเป็น สองสาม เท่าอย่างเงี้ย นี่คือแท่งสัญญาณกลับตัวขึ้นครับ แล้วอยู่ช่วงปลายตลาดขาลงพอดี มันก็งัดเลยครับ เนี่ย ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็น hammer จริงหรือเปล่า เพียงแต่ว่าแท่งถัดไปเนื้อเทียนมันสั้น แล้วแท่งเนี้ยมันกลืน พี่เห็นไหมมันกลืนหนึ่ง สอง สามแท่งมันกลืนเลยเนี่ย สามแท่ง เอาเว้ย เอาดูไหมล่ะ นี่วัน วันนี้ใช่ไหม นี่วันศุกร์ พฤหัสพุธอังคารจันทร์ มันบอกนะวันจันทร์แล้ว ว่ามันจะขึ้น ไม่ใช่ไม่บอกนะ มันบอกแล้ว แต่มันแค่ไม่ยืนยันนะครับ เรื่องพวกนี้ อันนี้ขออนุญาตเรียนอย่างนี้แล้วกันพี่ ผมไม่ได้เปรียบเทียบนะ มันอยู่ที่ชั่วโมงบิน มันอยู่ที่ชั่วโมงบิน ออกตัวเลยผมไม่ได้เก่ง ผมอยู่ในตลาดนี้มา สิบห้า ปี ผมทำมาแล้วทุกตำแหน่ง มันเป็นการซื้อขายจริง มันเลยพอจะจำได้บ้างดีกว่า เออ ต้องพูดเงี้ย จำได้บ้างอะพี่นะครับ แท่งเขียวเนี่ยมันกลืนหมดอย่างเงี้ย โอกาสที่จะซื้อมันสูง ผมเห็นพี่ๆซื้อตามกันขึ้นมาหมดแล้ว ทุกคนเลยนะครับ ก็ซื้อทั้งนั้นนะ จุด break even เนี่ยครับ สองพันหกร้อยสามสิบสาม เนี่ยเขาเบรกยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย มันง่ายในการตัดสินใจแล้วว่าจะถือต่อนะครับ ยืนยันจากการขึ้นเหนือ สองพันหกร้อยหกสิบสาม โอ้โห วันศุกร์เนี่ยผมป่วย แต่ก็มีซื้อนะ แต่ แต่ว่าไม่ได้มีซื้อต่ำแบบนี้พอออกไปแล้ว มีซื้อโซนบน แปดสิบเก้าสิบ ประมาณเนี่ย ตอนนี้อยู่ สองพันเจ็ดร้อยสิบสาม สองพันเจ็ดร้อยสิบหก ต้องทุบ ต้องยุบ ต้องย่อ ก็มันเป็นแนวต้านเนี่ย ฟิโบนัชชี นี่มันเป็นความสูงเดิมด้วย ต้องยุบถูกแล้ว ประเด็นคือชุดเนี้ย ยุบแล้ว ผมไม่ได้ดูแท่งนี้ด้วยนะ ขออนุญาตเรียนนี้นะครับ ถ้าถอยชุดนี้เอาวันนี้เลย ตอนนี้อยู่ สองพันเจ็ดร้อยสิบสาม ลงยังไงก็ได้ครับ ถ้าปิดตลาดคืนนี้ไม่ได้ต่ำกว่า สองพันหกร้อยเก้าสิบสาม ผมมองขึ้นเลย ผมมองขึ้น ต่อให้ชุดแท่งวันนี้ปิดแดงด้วย ถ้าพรุ่งนี้เปิดมาสูงกว่า สองพันเจ็ดร้อยสิบหก ผม ผมก็ยังยืนยันมองเป้า สองพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด อยู่ดีครับ สงครามมันยังมีอ่ะพี่ กราฟเนี่ยมันเขียวทุกแท่งเลย แดงไม่มีสักแท่ง ถ้าแท่งนี้จะแดงเนี่ย อันนี้ขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับ โคตรปกติเลย เป็นเรื่องปกติมาก เป็นการขึ้นแล้วเกิดชุดพัก อ้าว พี่ในห้องก็รู้เรียนกันไปหมดแล้วนี่ เนี่ยขึ้นเกิดชุดพัก อันนี้ดูเองเลยนะครับ มันขึ้นทุกแท่งเลย ยังไม่มีเลยชุดพัก ฉะนั้นต้องมี ต้องมีอยู่แล้ว แต่มีตรงไหนเนี่ยไม่รู้ ยิ่งมีขึ้นไปสูงเท่าไหร่ มันเป็นตัวบ่งบอกว่ามันจะไปได้ความยาวเท่านี้ และเกิดชุดพัก มันจะใช้ความยาวของชุดนี้ขึ้นมาอีก เห็นภาพไหมครับ เดี๋ยวตลาดก็เฉลย ตลาดมันง่าย เล่นซะ เดี๋ยวมันจะขึ้นไปโซนบนๆ มันจะยาก พี่เพิ่งเจอกันเลยเนี่ย โอ้ ข้างล่างเนี่ยพี่ครับง่าย ตั้งแต่ยืน สองพันเจ็ดร้อย ขึ้นไป เดี๋ยวมันจะเริ่มยากเลยนะ นี่ไงพี่เริ่มเจอแล้วนะครับ ไม่มีเจตนามาอวดมาอวยนะ จะเรียนแค่ว่า เดี๋ยวพี่ก็เจอ เอาจริงๆ มีแค่นี้แหละ ไหนดูเวลาเนี่ย โอ้ พูดจบแล้ว เวลาพอดีเลย ถึงเวลาอันสมควร ไปทำกับข้าวให้ลูกนะครับ จบแล้วจ้า ขอขอบคุณพี่ๆห้อง วี พี ทุกๆท่านนะครับ และขอขอบคุณทาง เอ็น จี จี Trade ผู้ให้บริการการซื้อขายทองคำแท่ง เก้าหกห้า และ เก้าสี่ ตัวผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ มีสำนักงานใหญ่อยู่ถนนพระรามสาม โอ้โห เป็นอาณาจักรเลยเบลเลอร์เทอร์ ที่จอดรถกว้างขวาง ขอให้โชคดีเป็นของพี่ทุกๆคนนะครับ ขอบคุณครับ